วันนี้เราอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ หอสมุดกลางลาดกระบังนะครับ นี่จะเป็น
หมดแล้วไม่มีแล้ว
อะไรนะคิงมงกุฎ อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ ชื่อเต็มนะครับ ครับเราอยู่ถนนอะไรนะฉลองกรุงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อยู่พระจอมเกล้าลาดกระบัง อันนี้สำนักหอสมุดกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นสกายวอล์กไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้วนะฮะ เราจะข้าม ทางรถไฟนะครับ เราเห็นเครื่องบินสุวรรณภูมิ ลงสุวรรณภูมินะครับ นี่ครับทางทางนู้นเป็นสถานีหัวตะเข้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นที่หยุดรถพระจอมเกล้านะครับ เราเดินยาวๆเลยสกายวอล์ก ทางไป คณะวิทย์ ออกขวาคณะวิทย์นะครับ องค์การศึกษา เราดูเรื่อยๆนะครับ แวะไหมครับหรือยาวเลยครับ ไม่แวะเอาไป
ที่เกียจเดียวแล้ว
เหนื่อยแล้วครับ
ถ่ายตรงนี้แหละ
ครับเราเห็นข้างบนนะครับ
ถ่ายรูป
นี่สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ป้ายใหญ่นะครับ ออกทางนี้เราก็เห็นถนน มีถนนขั้นอยู่นะครับ ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ นี่ครับ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหอในนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ สุวรรณภูมิ เงินสตรีทอาร์ต ครับ แผนที่ ของลาดกระบัง เนี่ยครับ นี่ไอ้นั้น ต้นจามจุรี บรรยากาศดีนะครับ ที่ลาดกระบัง บริเวณโดยรอบนะครับ น้ำพุสวยๆ บรรยากาศสงบ เย็นสบาย ตึกปฏิบัติการร่วมวิศวะ นะครับ
นี่หอ
นี่หอ แลนด์มาร์คของลาดกระบังนะครับ เป็นหอคอยนะครับ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าลาดกระบังครับ หอคอยที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับ การ หอพักนักศึกษานะครับกำลังทำใหม่อยู่นะ นี่เป็นคอนโดเลยนะครับโอ้
สะดวกสบาย
สะดวกสบายนะครับ
นี่มันเป็น The next ชวนชม
แน่นอน
หรือมันก็เป็น ซี อี โอ ไอ House เวอร์ชันลาดกระบัง ลาดกระบังไอเฮา
นี่ครับน่าน่าจะเป็น เอ่อหอพักนิสิตนะครับตรงนี้ เอ่อหอพักนัก